เช้านี้ฝนตกโปรยปราย เส้นทางสายบิณฑบาต บิณฑบาตเดินทางมาพบดอกไม้ ริมรั้วงามๆ ถ่ายบรรยากาศนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ธรรมชาติของต้นไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ประดับ ถ้าได้รับน้ำที่เป็นอุณหภูมิที่พอดีพอดี เขาก็จะผลิดอกออกมาให้เราได้ชมกันสวยงาม ฝนตกลงมา เช้านี้คิดว่าจะออกบิณฑบาตไม่ได้ แต่เขาตกไม่มากนักนะ ตกบริเวณนี้ไม่มาก แต่ทางเหนือนู้นตกเยอะ ตอนนี้น้ำในแม่น้ำก็สูงขึ้นมาแล้ว สูงขึ้นมา จากเดิมเยอะพอสมควร มวลน้ำไหลลงมาจากทางเหนือ ลงมายังอำเภอแจ้ห่ม ในปริมาณที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม ครับ การบิณฑบาตวันนี้ก็เงียบเนาะ เงียบ <laughs> ศรัทธาสาธุชนก็อยู่ในบ้านกัน ไม่ได้ออกมาใส่บาตร เนื่องจากฝนตก ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพตัวเองเนาะ บางครั้งถ้าไม่พร้อมก็ ออกมาก็จะเปียกฝน จะเจ็บไข้ได้ป่วยกันนะ แต่วันนี้หลวงปู่ต้องจำเป็นต้องออกไป เนื่องจากว่าต้องไปซื้ออาหารให้น้องๆ เหมียว น้องไก่ด้วยนะครับ ถ้ามีแต่ข้าวแต่ไม่มีกับน้องเหมียวน้องไก่ น้องเหมียวกินไม่รู้จะกินอะไรนะ จำเป็นออกไปซื้อ พร้อมทั้งหลวงปู่ด้วย ก็ต้องซื้อมาด้วยนะ ซื้อมาฉันครับ สำหรับอาหารบิณฑบาตนั้น น้องเหมียว น้องๆ เหมียวกินไม่ได้ เป็นพริก เป็นผัก เป็นพืช ก็ต้องซื้อเนื้อปลา เนื้อไก่ ที่เขาบดขายนะครับ มาปรุงอาหารให้กับน้องๆ เหมียว วันนี้ก็ได้ซื้อมาแล้ว กลับมาแล้ว ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของพระ <coughs> ป่าในชนบทเนาะ เช้าขึ้นมาก็ต้องหาอาหารบิณฑบาต จากการบิณฑบาต ถ้าไม่มีญาติโยมใส่ มีอะไรก็ฉันไปได้ แต่ทีนี้ต้องดูแลน้องๆ เหมียว เลยจำเป็นต้องออกไปหาอาหารให้น้องๆ เหมียวด้วย มาถึงแล้ว <laughs> เหมียวออกมารอรับกันแล้ว ในท่ามกลางพื้นเปียกทั้งเหมียวทั้งไก่นะ มาถึงวัดแล้วก็มีเหมียวออกมารับกัน น้องไก่ก็รอรับกันอยู่ แต่ฝนตกลูกไม่ต้องเข้ามาลูกเด้อ ฝนตกลูกไม่ต้องเข้ามาครับ เปียก เปียก หลวงปู่เข้าไปหาวัดละ ปู่เข้าไปหาข้างในแล้วเด้อ ไม่ต้องออกมา เปียกแล้ว มันวิ่งมาอยู่ วิ่งมาอยู่ เปียกลูก เปียกลูก อ้าว ใครอยู่นี่ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว หลวงปู่กลับมาแล้ว อยู่ในวัดเนี่ย อยู่ในกุฏิเนี่ยลูก อยู่ในที่นอนเนี่ย ไม่ต้องออกไปแล้วนะ ฝนตกข้างนอกเปียกนะครับ เปียก เดี๋ยวเหมียวไม่สบาย หลวงปู่ก็เปียกมาแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ กลับถึงวัดแล้วครับ ก็ขอนำภาพบรรยากาศวันนี้ วันที่ฝนตก ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่โดยดีตลอดมาและตลอดไป ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆ เหมียวน้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ก็กันทุกคนทุกท่านเทอญ